สวัสดีครับผมเชฟโอ๊ตครับ ทรัชระพงษ์ เหล็กเพชรครับจาก Pattana Sports Resort ครับ ครับผมก็ได้แชมป์จากรายการแข่งขัน Makro HoReCa Challenge ปี 2025 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผม เตรียมตัวก่อนแข่งก็ซ้อมเป็นอาทิตย์เลยครับใช้เวลาเก็บตัวอยู่ในครัวค่อนข้างนานครับทั้งวันเลยครับซ้อมหนักพอสมควรครับผมกดดันครับกดดันมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนๆในทีมไปแข่งก็ได้แชมป์ได้เหรียญมากดดันพอสมควรครับเมนูที่เลือกทำตอนแข่งขันก็จะเป็นคัตสึโอะดาชิฮะเป็นเมนูสไตล์ญี่ปุ่นครับแล้วก็มีข้าวผัดจะมีเป็นโมเสสโรลาดพวกนี้ครับ dumpling ขนมเปี๊ยะกุหลาบครับไส้แซลมอนแดงครับผมแรงบันดาลใจมาจาก อาหารที่เราชอบฮะเราชอบแล้วก็เอามาทำเป็นเมนูที่เราแข่งก่อนจะได้มาก็คิดอยู่หลายวันครับ ก็รายการนี้ก็เป็นสนามแรกที่ลงแข่งครับแต่ว่า เข้ารอบมาได้ลึกขนาดนี้ก็รู้สึกดีครับดีใจมากๆเลยครับครับก็ขอบคุณเชฟปุ๊กครับที่คอยสอนแล้วก็เซตอาหารให้ตลอดก็ขอบคุณ Pattana Sports Resort ครับที่เป็นกำลัง support ให้ได้ไปแข่งรายการต่อไปครับผมขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในรอบแข่งขันต่อไปด้วยนะครับ